ไปตลาดมากอะเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน จะเป็นอีหยังดอก เท่าอันนี้ เมื่อกี้ข่อยไปตลาดมาแหม เกือบเป็นหมากัดข่อยกันยังวะสองเทื่อละเด้
ห่วยหมาอยู่ไสล่ะ
หน้าร้านนั่นขายยานั่นแล้ว ข่อยสังเกตมาโดนแล้วบักอันนี้หั่นขี้ดื้อขี้ดื้อข่อยไปไสข่อยไปย่ามใดนี่แล่นใส่ข่อยโลดตัว
ย่างจังไดคือสิให้หมาแล่นใส่คือสิซัวแท้
เอา
แนมหน้าแนมหลังแน่แม่บ่มีตาซั่นบ่
กะจนเมาข่อยคักเนาะ
ก็เว้าตัว บัดยามเป็นอีหยังมาน่ะมันยากผู้ใดยากข่อยพี่น่ะ ย่างไปย่างมาซื่อๆก็ให้ข่อยยากนำคิดนำว่า ซวยอีหลีว่าคน
จังซี่ล่ะเจ้าหั่นคันข่อยเว้าสู่ฟังหั่นจอบถ้าจะให้ข่อย โอ้ย ข่อยย่างออกมาฮอดสี่แยกหั่นรถก็หลายหลายบักอันนึงหั่นขี่เร็วเร็วเฉียดหลังข่อยไปป๊าดนึงเลยแหม
ฮันเดซัน บ่มีตาเบิ่งบ่อันเขาขับรถมาน่ะ
โอ้ย ข่อยก็บ่มีตาหลังเนาะมันขับรถตัวแทนที่มันสิเบิ่งข่อย เจ้าคิดว่าบ่ช่วงนี้หั่นดวงข่อยบ่ค่อยดีเด้ สิเวียนเจ็บเวียนเป็นอยู่ได้เดียวนี่ข่อยว่าหั่น
มันหลายเทื่อแล้วเจ้านั่น ข่อยก็บอกดูอยู่ ยามขับรถนั่น ฮ้องใส่ผู้นั้นฮ้องใส่ผู้นี้เหลียวเบิ่งผู้นั้นเหลียวเบิ่งผู้นี้จักเพิ่นสิเหลียวเบิ่งหาสิแตกอิหยัง คนละนายเด้
ก็คนหูจักกันเนาะคันข่อยบ่ฮ้องใส่เขาเขาก็ว่าข่อยขี้องตัว
อัน BI Star น่ะฮู้จักซื้อมากินแน่ 085-647-1234 ของบุญมาพันดวงส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
โอ้ยกะจักละเนาะข่อยก็ย่างไปพ่อข่อยแหม เอ้า เจ้าข่อยจังได๋ซั่นน่ะ
เจ้าไปหาหลวงพ่ออยู่วัดพุ่นเด้อ
วัดไสอีก
เอาก็วัดศรีพัฒนาบ้านเฮานี่แหล้ว
ใส่ข่อยไปเฮ็ดหยัง
เอา ก็ไปให้เพิ่นรดน้ำมนต์ให้ปัดเป่าสิ่งบ่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตไปให้เบิด ไปไสมาไสเจ้าก็สิได้ปลอดภัยทำมาค้าขายก็สิได้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยซั่นตัวไปเด้อข่อยขี้คร้านเว้าแล้วไปไป
เสียข่อยไปวัด
แม่น
ไปหาหลวงพ่อ
แม่น
ไปรดน้ำมนต์
เออ
ปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตข่อยให้เบิด
แม่น
เอา คันข่อยเอาสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตข่อยเบิดแล้ว เจ้าเสียข่อยอยู่กับไผบัดที่นี่ อยู่กับลูกสองคนนั่นบ่
แม่น แม่มันนี่ ตกลงกูเป็นสิ่งบ่ดีในสายตาเธอตัวนี้
อยู่คือเก่าน่ะมันดีแล้ว หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย คันหมาสิกัดหั่น ข่อยก็สิเอาไม้ไล่ตีมันเอาดอก กินเหล้าเมาแล้วไล่ไปทั่วทีปทั่วแดน บักปอบมึงเอ้ย มา
แม่มันนี่ เป็นถึงปอบเป็นถึงสิ่งชั่วร้ายตัวนี้